สคริปต์รีวิว Bell P หกสิบสาม Kingcobra ยู เอส เอ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ระดับตำนานจากยุคสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่งในสุดยอดผลงานของอเมริกาที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามีบทบาทสำคัญในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงในเอเชียด้วยนี่คือ Bell P หกสิบสาม Kingcobra เครื่องบินขับไล่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนาต่อยอดจากรุ่น P สามสิบเก้า Airacobra แต่กลับมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าในทุกด้าน ขีดขีดขีด ประวัติและจุดกำเนิดของ P หกสิบสาม Kingcobra เครื่องบิน Bell P หกสิบสาม Kingcobra ผลิตโดยบริษัท Bell Aircraft Corporation แห่งสหรัฐอเมริกาเริ่มเข้าประจำการในช่วงปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นช่วงท้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง จุดประสงค์หลักในการสร้างคือการปรับปรุงจุดอ่อนของรุ่นก่อนหน้า P สามสิบเก้า โดยเฉพาะในด้านความเร็วการควบคุมและพลังการยิง สิ่งที่โดดเด่นคือเครื่องยนต์ Allison V หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ที่ให้กำลังถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า และการออกแบบให้เครื่องยนต์อยู่ตรงกลางลำตัวเพื่อสมดุลน้ำหนักในการบิน นอกจากนี้ยังติดตั้งใบพัดแบบสามแฉกที่มีประสิทธิภาพสูง และทำให้เครื่องบินสามารถทะยานขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ขีดขีดขีด สเปคทางเทคนิค Specification มาดูกันครับว่าเจ้า Kingcobra ลำนี้มีสเปคอย่างไรบ้าง ผู้ผลิต Bell Aircraft Corporation ยู เอส เอ รุ่น P หกสิบสาม เอ P หกสิบสาม ซี ประเภท เครื่องบินขับไล่แบบใบพัด Single Engine Fighter เครื่องยนต์ Allison V หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเจ็ด V สิบสอง Liquid Cool แรงม้า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุด ประมาณ หกร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่ร้อยสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง เพดานบิน สี่หมื่นสามพัน ฟุต พิสัยการบิน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร อาวุธหลัก ปืนใหญ่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร เอ็ม สี่ Cannon หนึ่ง กระบอก บวกปืนกลขนาดนิ้ว สี่ กระบอก รองรับระเบิด น้ำหนักรวมสูงสุด ห้าร้อย กิโลกรัม ขีดขีดขีด สมรรถนะการต่อสู้และชื่อเสียง P หกสิบสาม Kingcobra มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัวและเสถียรภาพในการบินสูงมาก โดยเฉพาะในระดับความสูงปานกลางถึงต่ำ ซึ่งเหมาะกับการต่อสู้ในแนวราบหรือต่อต้านเครื่องบินขับไล่ของศัตรู นอกจากนี้ P หกสิบสาม ยังถูกใช้ในการฝึกนักบินในกองทัพอเมริกา และถูกส่งต่อไปยังหลายประเทศเช่นฝรั่งเศสสหภาพโซเวียต และแม้แต่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โซเวียตเองใช้เครื่องรุ่นนี้จำนวนมากภายใต้โครงการเลนลีสซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันประเทศในช่วงสงครามโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีดขีดขีด ราคาและคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ในยุคสงครามโลกครั้งที่ สอง ราคาต่อเครื่องของ P หกสิบสาม Kingcobra อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าถูกกว่าเครื่องบินเจ็ตสมัยใหม่หลายเท่า แต่ในยุคนั้นถือว่าเป็นงบประมาณที่สูงมาก ส่วนในปัจจุบันเครื่องบิน P หกสิบสาม ที่ได้รับการบูรณะให้อยู่ในสภาพใช้งานได้ สามารถมีมูลค่าตลาดสูงถึง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านบาทไทยเลยทีเดียว ซึ่งสะท้อนถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความมหายากของเครื่องรุ่นนี้ในปัจจุบัน ขีดขีดขีด การออกแบบและเทคโนโลยี Bell P หกสิบสาม Kingcobra มาพร้อมโครงสร้างอลูมิเนียมทั้งลำ เพื่อความแข็งแรงและน้ำหนักเบา การจัดตำแหน่งเครื่องยนต์ไว้กลางลำตัวทำให้การทรงตัวในอากาศดีเยี่ยม และการติดตั้งปืนใหญ่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่ยิงผ่านเพลาขับใบพัดตรงกลางถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ทำให้การเล็งเป้าหมายแม่นยำกว่าคู่แข่งในยุคนั้น ขีดขีดขีด การใช้งานและบทบาททางทหาร ถึงแม้ P หกสิบสาม จะไม่ถูกใช้ในการรบโดยตรงในกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา มากนักแต่กลับมีบทบาทสำคัญในภารกิจฝึกซ้อม ยิงเป้าและป้องกันทางอากาศในหลายประเทศ พันธมิตรอย่างรัสเซียและฝรั่งเศสใช้มันอย่างเต็มประสิทธิภาพในการต่อสู้กับเครื่องบินเยอรมันในช่วงท้ายสงคราม ในประเทศไทยเองเครื่องบินตระกูล Kingcobra เคยถูกนำมาแสดงในงานนิทรรศการทางทหารและเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ของภูมิภาคนี้ด้วย ขีดขีดขีด สรุปความน่าสนใจ Bell P หกสิบสาม Kingcobra คือหนึ่งในเครื่องบินที่เป็นสะพานเชื่อม ระหว่างยุคเครื่องบินใบพัดกับยุคเครื่องบินเจ็ต มีเทคโนโลยีที่ล้ำยุคในสมัยนั้น การออกแบบที่สมดุลและอาวุธทรงพลัง ทำให้มันเป็นเครื่องขับไล่ที่หลายประเทศไว้วางใจ และแม้ว่ามันจะไม่โด่งดังเท่า P ห้าสิบเอ็ด Mustang หรือ Spitfire แต่ในมุมมองของนักสะสมและผู้เชี่ยวชาญทางอากาศยาน Bell P หกสิบสาม ถือเป็น อัญมณีที่ซ่อนเร้น ในประวัติศาสตร์เครื่องบินขับไล่โลกอย่างแท้จริง